เอ ที เอ็ม โรงพักมาตั้งใหม่นะคะ กดเงิน เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะคะ กดได้ทุกธนาคารนะคะ อยู่ที่โรงพักนะคะ สถานีตำรวจภูธรบุ่งคล้าอยู่ระหว่างที่ว่าการอำเภอนะคะ เพราะว่าถ้า เอ ที เอ็ม ในตัวอำเภอใช้ไม่ได้ก็เรียนเชิญที่ เอ ที เอ็ม สภ.บุ่งคล้าได้เลยนะคะ อยู่ติดกับหอประชุมหอประชุมโรงพักนะคะ หรือว่าเส้นถนนที่ใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอค่ะ เชิญมากดเงินได้เลยนะคะสำหรับป้าพัลลาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ